นกเขา ต่อคืนนี้ต่อ ต่อแล้วมันมานะก็เลยยิง ปิปิมันคือตามัน นี่ก็เย็บไปถึงพวกว่าไปเย็บไปจังกับตัวลุมพวก ขลาดเบื้อบับลงหันนี่เดียว ตาบีพุ่นเลย เยอะเลย
ลีลาอยู่ เอ้ย
พอนังแหละ
เออเฮ็ดพอนางแบบนี้นะ
น่ะฮอดพี่ฮอดพี่ฮอดพี่
แบบนี้นะจะได้
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขสุขคนเนาะสบายดียามดึกๆพี่น้อง เกิดจะแจ้งแล้วล่ะฝน อาอีลงมาฝนตกก่อน
อยู่
โอ้ ชุลมุนกันเลยเติบ <laughs> กำลังนอนครับเลย
เอา กันกัน
แจ้งแล้วพี่น้อง อ่า มืดฝนขนาดเลย หาล้างหน้าก่อนบ่ไก่ไปกันแต่เช้าหูเพิ่น นกเขา ต่อคืนนี้ต่อ ต่อแล้วมันมานะก็เลยยิง ปิปิมันคือตามัน บ่ตายใช่ หนึ่งข้าวสุกไปละจึงพากันไปเลาะหาเห็ดนาไปแล้วมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตอนเช้านะ
จะได้กินข้าวเช้าก่อน
ยังเยอะข้าวอยู่
ป้าตี้เว้า
หมอจะได้นะ
ไปลงโทษ
เอากินแห้ง
เว้าได้
แต่ว่าเบาไก่เพิ่นไป ก่อนเลยละจักเพิ่นไปทางเลยละ ได้ยินแต่ว่าเลาะขึ้นถึง เลาะถึงไปทางเลย ช่วยหน้าแล้ว ช่วยหน้าแปรงฟันแล้วไปเลาะเบิ่งเห็ดแถวนี้นะ เห็ดละโงกอ้อพี่น้องเอ้ย <coughs> หากันเริ่มอ้อนะ มันเปื่อยแล้วเห็ดละโงกขาว เปื่อยแล้ว แต่เห็ดเพาะ เห็ดเพาะเท่าไปเลยเพาะเพาะไฟ แถวแถวนี้ยังบ่เห็นออกได้เห็ด บ่เห็นนะ ออกก็ออกมายอดมาหยอด เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ด่านศาสตร์ กินข้าวพุ่นละ พากันไป อืมมีแคมป์คนพักอยู่ มีอู่พร้อม บ่บ่น่าจะบ่มีคน น่าจะเป็น ทีมงานยูทูบเบอร์คือกัน เบิ่ง จากของใช้นะ เป็นเคิงไว้ว่ากลาง ปะไว้เลย มีหม้อนึ่งหม้อแกงมีครบเลย ของใช้
บ่ให้บ่เว้าบ่นั่นเล่า บ่แล้ว เออ
ปิ้งชมป่าแล้วก็กินข้าวแล้วก็พากันไปหาเห็ดนะ ของกินก็บ่มีอย่างไรกินของเก่า
หามหามเดี๋ยวแม่ปิ้งนี่เหอะ ดังดี
ได้นายพราน
หืม
ยิงพระหอมนะ ยิงกระเหาะบ่ อ่าบ่มีเพิ่นคือยิงแล้วแถวนี้นะนอกจากกระเหาะนะ
อ๋อมีอีกอย่าง คือมากัดโหเรื่อง
มันใสคักเนาะนะลอยลองยิงลองลิง
อืม
เออ
คักเลย
เห็นหัวโตมัน
อ่า สะอ่อนนะ
ไปเอานะแม่จ้านะ
แล้วปลาซิวน้อยเนี่ยลงไปย่างนี่ก็
อืม
ตีไปตีมาเนี่ยก็ได้ป่าคง
เข้าปะนี่
ป่า
หอมจัง
กินส้มวิ่ง
มาพี่น้องกินข้าวเช้า
อืมตอนนี้ตื่นเรื่องเรื่อง
มีมีมี
ได้นอนไป
ลองกินข้าว
มันจะกิน
ว่าก็งุบ
ได้มันกินเจ มันกินแกง อืม แล้วมันไปกินกินแกงได้ อืม เนาะมันกินยังไง
กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยว พาผู้หญิงเขาไปหาเห็ดบัดนี้ บอกไกลเด้ บอกแคม
เดี๋ยวสิพาเด็กน้อยหาปลาก่อน
เออเอา
เอามองไปไหลปลาก่อน
แยกกันไปซะ แมงกระเบื้อ ไปได้เวลาไปหาเห็ดแล้วนะ พา ทีมงานไปหาเห็ดเขาผู้หญิงนะ เห็ด นะเห็ดเพิงเห็ดเพิงขาว
อืม เห็ดเพิ่งข้าว
เห็นบ่
อืมเห็ดเพิ่งนี่แหละก็เดี๋ยวเราได้อยู่
อืม
น่ะเห็ดไข่เท่า
อืมเห็ดไข่ เออเห็ดเพิงแหละเป็นหมู่อยู่ อ่าเบิ่ง
แม่นบ่เห็ดเพิ่งบ่ เฮ็ดกินได้ค่ะ บ่ กินได้บ่
เออเห็ดขี้ดิน
เออเห็ดขี้ดิน เออกินได้ดิ
แม่นเห็ดเห็ดข่านั่นนะ
บ่นะ
เห็ดเป็นยางแล้วเห็ดข่า
อืมอืมไม่เป็นไร
มาย่าง มันหล่น เห็นก็มากินได้มาอย่าง ก็เหาะเห็นมักขนาดนี้ เดี๋ยวถ้า มีพ่อบ้านดองเพิ่นก่อน
เห็ดข้าไว้นี่นะ
อืมเห็ดข้าง
เห็ดข้า
เอาละเอาละหมดไปยังหมดไปยัง
อ๋อ
มันมีมีเธอหนึ่งละ ไป ไป
นี่ก็เย็บไปทึ่งพวกว่าไปเย็บไปยังกับตัวลุมพวก
เรียกมันเด้อ เลย
ปลาลาดบึ้บบับลงหันนี่เดียว ตาบีพุ่นเลย
อืมไป อืมไป อ่าดีได้ลงเลย ไปไปเลย ไป ไปเลย
เรา
ไป
เคย เคยกิน โอ้ยว้าว
เดี๋ยวแวะให้ผู้หญิงเข้าไป เดี๋ยวแวะหา ต่อเบิ่งนกเบิ่งไก่แถวนั้นก็นะจังเลาะขึ้นไป กกหมานี่เห็นมากกินได้หมามัน เดี๋ยวหมามันจะออกเป็นเม็ด ขาวๆเลย มันจะเป็นออกอยู่ตามลำต้นมันเลย มันจะคล้ายๆหมาไฟนะ แต่บ่แม่นหมาไฟนะ เห็นในมักกินนะหมานี่นะ แบบมีห้อยมันขึ้นอยู่แต่เป็นห้อยเก่าๆเลย นี่ ห้อยเล็บ ห้อยเล็บมันขึ้น มันปีนขึ้นไปกิน ห้อยขูดนี่ แต่ว่ามันสุกแล้วแต่ว่า อันนี้ยังบ่เห็นมันมากินเด้อกกนี่แต่ว่าเห็นห้อยนี่เก้าเก้า เก้าแล้วห้อย เราเอาไปเสียดาน ต่อหาไปเลยก็จะม้อยเย็นจะม้อย ได้ยินเสียงเลวห้อง เดี๋ยวจะลองต่อต่อเสียงพองพอดเบิ่งนะ เสียงตัวเหยี่ยว ไปต่อนะ เฮามาแล้วมันก็นี่ยิ่งบ่ทัน มันเห็นก่อน เฮาไว้เฮาไว้ได้ต่อ ต่อเสียงของพร ตัวเหลวหรือว่าตัวเหยี่ยวเนาะ เฮาไว้ สัตว์วูดมาแล้วล่ะ ยังไปยังมาเขามือยางเจ็บแข้ง แต่ว่าผู้หญิงเขาขึ้นไปพุ่นละ ขึ้นไปด่านสาบ แต่นี่ก็เป็นตีนด่านสาบนะ นั่งพักก่อนจังหน่อย จังยางไปต่อนะ แดดแดดแบบ เมื่อยๆร้อนๆนะแดดเอา แดดขี้ฝน ต้องพกยาอุยุงใช่ไหม หนังมงเลยต้องจูดยาอุยุง มาอันนี้ก็ มีแนวกินมีกระเหาะกิน มาตาเสือ กินได้มานี่ก็กินได้ นะมันมีแนวกัดลองกิน เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ทันเนื้อ คล้ายๆมะยางแต่บ่แม่นมะยาง มันจะออกหวานๆจางๆหน่อยหนึ่ง มาเขตนี้นี่ เสียงไก่ปากบ่ได้ยินเลยเสียงคันกะ เย็นสมอยอยู่ บ่ได้ยินเสียงกระเหาะ เห็ดเพาะเชอะลายขนาดเห็ดเพาะ มันแก่ก็ลายนะ มาในแก
นี่แหละแถวนี่แหละเขาหามือนะก็
เจอหัวหน้าดอนพุ่น
มาได้ข่อยได้หมูตัวหนึ่งนี่
แล้วก็
หอยอีกจากโต๊ะจากหน่วยนี่
งูเจ้านะ <laughs> โอ้ได้กระเหาะตัวหนึ่ง
เออ
อย่าว่ามาอยู่ผู้เดียวเลยมีมีคนได้กินแล้วไปเลาะหาเห็ด กินแต่เห็ดนะ
อ๋อ ได้อยู่
ได้อยู่
เมื่อคืนนี่ก็ ยังปิ้งเขียด
เออ
พักใช่ไหม ฮะ
พักอยู่ที่เลยนะ
แถวด้านประจันนั่นล่ะ
เออพักอยู่หลุมมันบ่บ่อนแถวเขตเคยพักนะบ่
นุ่นประจันนะวะ อืม อืมแถวนั้นแหละ
เออ
น้ำค่ำอยู่หันนะ
มันมีน้ำนี่เบิ่งเห็ดเพาะนะความหลายของมัน แต่ว่ามันเริ่มแก่มาแล้วพี่น้อย เห็ดเพาะฝ้ายทั้งหมด เป็นจุ่มเป็นจุ่มแม่นเบิดเลย มันแก่ไปละ กินกะขมเห็ดเพาะฝ้ายมันก็เห็ดเพาะหนังนะ หลายขนาด โอ้เป็นจุกเป็นจุกเลย ไปเบิ่งผู้หญิงเขา ได้อยู่บ่เห็ดนะ โอ้ลาย บ่อึดเห็ดเพาะนะ ขนาดเลย เก๋ไปเลยนะลายไปนะนะ นะนะ เอาชะลืออยู่ นะ บีบก็เตะป่วยเตะป่วยมันกินไม่ได้แล้วเนี่ยนี่นะ มันห้าวมาละ แต่เห็ดเพาะ <laughs> ลงมาพี่
ได้ตอน
บ่บ่เห็นพี่เลยเลยนะ มีเป็ดตะดุมาทางพี่เลย เอาเลอะแต่เห็ดเพาะหนัง เห็ดเพาะหนังนี่มันจะบ่เป็นขน มันจะออกแบบ โล่งๆเลยแบบนี้ มันจะบ่มีขน จะเห็ดเพาะฝ้ายเพิ่นมันเป็นขน
ฮะ เฮ็ดได้
อ่ะ
แหน่
อ่ะวิยะอะไร
กะ
ลีลาอยู่
เอ้ย
พอหนังแหละ
เออเฮ็ดพอนางแบบนี้นะ
น่ะฮอดไปฮอดไปฮอดไป
แบบนี้นะจะได้
รอมือนะมันนี่ ฝนก็เยอะมากล่ะ ถือว่า ได้พอกินแล้วพอละ ไม่ได้เอาลงเอาลายไปเลยแล้วเพราะว่าเห็ดเพาะฝ้ายมันกินไปเยอะแซ่บนะ และอีกอย่างมันเริ่มแก่ไปละ เลอะเอาหันกะ นะเนาะอยู่นำมันนี่กะ
อ้อตะกระดืนอ้อไม้
อืม อืม
เอออ้อไม้แล้วพอดี
นะนะ ว่าดังฮือฮือฮือ ฝนมาแล้วพี่น้อง มืดคือคือมาแล้ว พากันกลับนะ มือยังทันหอดฝนตกละ จดจวดมาละ กลับมาฮอดบอน คือว่า พากันมาไปเลยแหละ ทีมงานก็นำหลังมา ไทยไปหาปลาก็จักได้เพื่อ เฮ็ดกุบเงือบเงยครับ เห็ดก็ได้บ่หลายบ่เลย ได้โฟลชันนี่แหละ มันแก่ส่วนหลายก็เลย บ่เอา หาพักผ่อนนะบัดนี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลาย จะได้จบไว้ส่ำนี้ขอขอบใจหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชมเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย